เจอเมื่อคืนก็ประมาณ สี่ทุ่มกว่า
สี่ทุ่มกว่าเมื่อคืนนี้
ครับผม
เขาเขามาทำอะไรแถวนี้
เขามาเขาบอกว่าเขาต้องการผู้หญิง ให้ให้หาผู้หญิงให้เขาแล้วก็ก็ให้ให้ให้ที่วินไปซื้อเบียร์ให้เขา แล้วเขาก็มานั่งกินที่วินมากินกินที่วิน
นั่งกินอยู่แถวๆนี้ใช่ไหมแถววินนี่
ครับใช่ใช่ แล้วก็ให้ไปหาผู้หญิงแล้วเพื่อนก็เลยพาเดินไปดูผู้หญิง พอที่แรกจะไม่รู้นะพอมาพอกลับมาอีกรอบถึงถึงรู้ว่าจำได้พอดีเปิดในเฟซดูกัน
มามารู้ว่าว่าเคยเป็นข่าว
ครับ
ต่างชาติคนนี้เคยเป็นข่าว
ครับเคยเป็นข่าวก็เลยมาคุยกันข้างในคนนี้คนนี้ก็เลยถ่ายคลิปกันไว้ แล้วก็ถ่ายรูปอะไรกันไว้
เขาเขาเขาคุยกับเรายังไงบ้าง
เขาบอกว่าเขาได้เงินมาจากที่ถนนข้าวสาร เขาบอกว่ามีคนให้เขามาแล้วเขาก็เอาเงินมาโชว์สี่หมื่น มาโชว์ตรงด้านนี้ตรงตรงที่ยืนตรงนี้สี่หมื่น แล้วก็ให้ไปซื้อเบียร์แหละ แล้วเขาบอกเขาต้องการผู้หญิง ก็ไปหาให้เขาเสร็จแล้วก็หาให้เขาเขาไม่ชอบเขาก็เดินเข้าไปใน walking แรกยังไม่รู้นะพอมาเปิดในเฟซดูก็เลยรู้กันนะ
ก็เลยถ่ายรูปกันที่ระลึก
นะก็เลยถ่ายรูปกันที่ระลึกนะ
แล้ว เขาเขาเขาคุยกับน้องว่าไงบ้าง
บอกว่า จะกลับไปกรุงเทพ
วันไหน
วันนี้เขาบอกจะกลับไปกรุงเทพอีกครั้งเพื่อไป เอาตังค์อีกครั้งหนึ่ง
เอาตังค์หมายถึงว่าไปเอาตังค์หรือว่าไปไปเดินแบบไปขอรับบริจาคไปขอทานแถวถนนข้าวสารอีกครั้งหนึ่ง
เขาบอก
หลังจากที่ว่ามาเที่ยวที่นี่แล้วตังค์หมด
อ่าใช่ เขาบอก
เขาบอกอยู่นี้นะบอกกับเราอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
คือกลับเดินทางกลับพรุ่งนี้ ก็คือเช้าเช้าวันนี้
แต่เขาก็บอก
สาย
เขาเล่าให้ฟังว่าเขารอเพื่อนเขาด้วย
รอเพื่อนเขาด้วย
ครับรอเพื่อน
เบื้องต้นเราเราพอจะทราบไหมเขาว่าเป็นชาวอะไร
เป็นชาวเยอรมัน
เยอรมัน
แต่จริงๆเราเอาเงินเที่ยว
เขาเขาส่งมาหน่อย ถ่ายรูปถ่ายรูปอยู่เววอล์กอะไรเงี้ย ไม่รู้ว่าพักอยู่แถวเววอล์กแบบ
ไม่ไม่ไม่
ไม่มันคือมันคือขอทานอยู่ที่ถนนข้าวสารใช่ไหม
ก็เลยวิ่งมาเลยยี่สิบนี้เดี๋ยวจะนำตัวไปจุดรถโรงพยาบาลนะเพราะว่านักข่าวบอกว่า ให้นำตัวไปจุดรถโรงพยาบาลก่อนได้ไหม
I have room. No free! No.